เค
เราจะไป เราไปชูใจที่นู่นใจมาก
ค่ะต่อไปไปไหนคะทุกคน
ไปเที่ยวนะครับไปนะคะไปบึงกาฬนะคะทุกคน
อ๋อ เมืองการเหรอคะ เมืองการมีอะไรคะ
ค่ะ บึงกาฬมี
มีมีอะไรคะนู่นข้างหน้านู่นนะภูเขา
ภูเขา
ภูเขาค่ะ
ภูเขาแล้วก็
ไข่มุกจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนคะ
อาบนบนไม่เที่ยวภูเขา
ไปเที่ยว ไปเที่ยวดูภูเขาไปวัดค่ะ
ไปวัดค่ะไปวัดที่ไหนจ๊ะ
วัดที่ไหนจ๊ะถามคุณพ่อดิวัดที่ไหนคะ
ไปวัดที่ไหนอ๋อ
คุณพ่อคะแล้ววัดที่ไหนคะ
วัดที่ไหน
วัดเขาสูงแจ่มฟ้าค่ะ
โอ้ วัดอะไรนะคะไข่มุก
วัดที่สุที่ว่าค่ะ
โอ้ แล้วมีอะไรที่วัดคะ
ดูสิคะจี พี เอส จะพามาถูกไหม
มีหมาแล้วก็มีหมาไว้ฉี่ด้วย
ว้าย แล้วทุกคนจะดูด้วยคะทุกคนรอดูนะคะทุกคน
ค่ะ
เดี๋ยวไข่มุกจะพาไปเที่ยวนะคะทุกคน
บ้านโป่งยอนะคะหมู่บ้านโป่งยอ
ที่ไหนคะ
วัดบานบ้านโป่งนะคะทุกคน
อ๋อบ้านชื่ออะไรนะคะโอ้โห
อันดูมันโป่ง
บ้านโป่งยางใช่ไหมคะ
มันยาง อู้อู้
โอ้ไข่มุกจะพาทุกคนไปดูอะไรนะคะ
อืม ไปดูมอมอค่ะ
โอ้โห มอมอ มอคืออะไรคะ
มอมอมันคือสีดำ
โอ้โหมอสีดำอีก
มอมอเตะ มอมอจะเตะเท่ข้างในเลย เนี่ยค่ะทุกคน
ไหนคะทุกคนดูนะคะ
นู่นนะคะทุกคน
เดี๋ยวไข่มุกจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะดูนะคะทุกคน เพื่อนๆดูนะคะ ถึงยังคะ
ยังไม่ตื่นเลยค่ะทุกคน
อ๋อ รอก่อนนะคะทุกคน
ครับอุ้ย ว้า
ว้า
ว
วนี่โป่งยอ วัดโป่งยอ
ตกเหรอ อุ้ยอะไรอะไรอะอะไรอะ
นี่วัดโป่งยอ
บปบ
อุ้ย
ค่ะ
ปค่ะ
โอ้โหงัวค่ะงัว
วัว วัว เราก็ไม่บ้านคนแล้วก็ไปบ้านไหน ไปบ้านไม่การบุญ เราก็ไม่มีคู่มันดอมีลูก เราก็มีที่จับเลยนะคะ ก็เราไม่มีที่จับ เราจะไป เฮ้ยไป ก็เราจะไปไหมเนี่ย ก็จะไปไหมเนี่ย เนี่ยไปไปไหมเนี่ย
สงสัยจะหลงเข้าป่า
ร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่โยธาธิการ
สงสัยจะหลงเข้าป่า
จีพีเอส พาหลงค่ะ
ไปจัง
เข้าป่าค่ะ
ป่าปะคะ
จี พี เอสพาเข้าป่าค่ะ
ป้า เข้าไปในนั้นจับมีจะกัดมีงูกันเลย ไม่มีงูอยู่เนี่ยมันงูไม่มีงู
เลี้ยวขวาเข้าสู่โยธาธิการ
เลี้ยวขวาค่ะ หา จี พี เอส พาหลง
แม่เนี่ยมันมีงูนะ
ถึงยังคะ
มันมันมีงู
นี่ค่ะ
อยู่
นี่เปล่าพ่อใช่เปล่า
เราต้องเลี้ยวทางนี้นะคะ
นี่ไง
อ่า เราถึงเลี้ยวตรงนี้อ่ะ
อ่า
ไป
เลี้ยวเข้าป่าค่ะนี่ใช่ป่ะ
อุ้ย
ขับต่อไปบน
มันตัวอะไรเนี่ยฮะ
นี่ไงคะถึงแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ตัวอะไร
ถึงแล้วค่ะ
ตัวเนี่ย
วัดเขาแจ่มฟ้า โอ
ฮ่าฮ่า
้
อ่ะครับบ้าน
ถึงแล้วค่ะ
เขาไม่มีวัดได้ไงอุ้ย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 ตัวอะไรตัวอะไร
นู่นไงเขามีวัดโอ้ ตัวอะไรคะ วัวค่ะ
อ๋อ
วัวยืนขวางพ่อเบาพ่อเบา
โอ้
เดี๋ยวเขาเดินมา
มา มา มา
วัวค่ะโอ้วัวเยอะเลยค่ะ
ขอไปหน่อยนะคะ
เขาเป็นหน่อยนะคะ
ยู หยุด ไปด้วย
เหลือกี่กิโลเข้าไปถึงแล้วพอ
สี่ร้อยเมตร
นี่ไงถึงแล้วเนี่ยรถจอดนี่ป่ะ
อืมว้าว
ว้าวถึงแล้วค่ะ
สวยอ่ะ
ถึงแล้วป่ะคะ
ไม่ติด
ไปข้างหน้าอีกค่ะ
ค่ะ
เจ็ดร้อยเมตร
ไม่ติด
ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ไงคะเขาสูงแจ่มฟ้า
ติดแล้วนะ
เขาสูงแจ่มฟ้า
อุ้ยคุณแม่ คุณแม่
ค่ะ ถึงยังคะ
พวกกันบาน
เทศบาลอ๋อ
ขึ้นเขาแบบ
ขึ้นเขา
ถนนมันสูงถนนสูง
ลงเรื่องสุดยอด
ชื่อ
เก่งมาก
เก่งมากใครเก่งคุณพ่อเก่งพามา
อุ้ยฟ้าฟ้าฟ้า
พ่อมาถูกด้วยเก่งมาก
โอ้ คุณแม่
อีกสามร้อยเมตร
ค่ะ
ฟ้า
เลี้ยวขวา
เฮ้ยพระ
ไหนคะ
เนี่ยอยู่ข้างหน้า
อ๋อวัดไงเลี้ยวขวา
วัดดู นี่
สามร้อยเมตรนี่ไงตรงหลังคานะน้อง
ดึงอยากคาเหรอ
นี่ไงถึงแล้วค่ะ ข้างหน้าไงคะน่ะองค์พระขาวๆหลวงพ่อจันโตขาว
หนูจะไปขึ้นมั่งกับพระมั่ง
ๆนี่ไง ถึงแล้วค่ะ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อ๋อเนี่ยค่ะ
โอ้ ว้าว
อื
สวยอะแม่
มสวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหดูดีนี่ไงนี่ไงไข่มุกด้วยทูจ้ายัง
มันอยู่ข้างบนด้วย โจจ้า
ทูจ้า ทางนี้ด้วยค่ะทูจ้าทางนี้ด้วย
จ้า
อืมเหมือนที่เราไปทางไอ้นั่นเลยนะ
เขาจะค่ะเขาจะจะ เขาจะจะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อุ้ยเขาขึ้นได้แล้วค่ะทุกคน
ถึงนั้นแล้วค่ะทุกคนถึงนั้นนะคะ
มันอุ้ย อุ้ยโอ้ยมีอะไรเนี่ย
โอ้มีพญานาคด้วย
อืม
พญานาค
ตอนนี้นะ
พญานาค
ดีจ้าค่ะทุกคนทำไมคะทุกคน
อ้าวถึงแล้วนะคะทุกคนนะ
ทำไม เลยค่ะทุกคน
อ๋อเอาพ่อจอดรถที่ไหนอ่ะ
ดู
อ๋อนี่ไง
แล้วคุณนะคะทุกคนเรามันกลัวอะไรนะคะ เรากลัวจังหน่อยนะ
นี่ที่จอดรถพ่อ ลานจอดรถ
โอ้โหพระนอนเลย
อืม อืม
โอ้โหพระนอน
ฮะนอน
โดยเฉพาะพระประธานในอุโบสถเลย โดยเฉพาะพระประธานในอุโบสถนะที่ มีญาติโยมนะหลายท่านหลายคนมาบอกนะว่า ได้นิมิตฝันเห็นพระประธานในอุโบสถ นะนิมิตฝันเห็นพระประธานในอุโบสถ จึงอยากมากราบมาไหว้ทั้งๆที่ไม่เคยมานะบางคนก็ฝันเห็นพ่อปู่ขาวนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ก็คือพ่อปู่ขาว
จ้าเร็ว อย่างนี้นี่ถูพาก่อน ค่อยลงไม่ใช่ถูพานี้ก่อน
ที่ได้ช่วยสร้างวัดนะได้บอกได้กล่าวได้ช่วยสร้างวัด
ถูพานี้ก่อน รู้แล้ว
วัดเขาสุนแจ่มฟ้านะเติบโตมาได้ก็ด้วย
พญานาคไงหนูยืนบนนี้ถอดเท้าเร็ว
เงินปัจจัยของญาติโยมนะที่ได้รวบรวมคนละบาทห้าบาทสิบบาทร้อยสองร้อย
เร็ว ถอดเท้าก่อนลูก
พันสองพันหมื่นสองหมื่นนะล้านนะ
ถอดเท้าดีๆ
ก็ด้วยบุญกุศลที่เราได้สร้างบุญร่วมกัน นะเพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมเดินทางมาก็ขอต้อนรับนะ
นั่งให้ดีลูกน้ำพระเพียบดิลูกไข่มุก
โยมทำบุญก็จดรายชื่อได้เลยนะจดรายชื่อแล้วก็จำไว้ด้วยรายชื่อของเรา
ไข่มุก เอาลมมาเอาเดินเลยค่ะเดินเขาพาเขาเดินด้วยคอยระวังด้วยลูก ค่ะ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 นู้นน่ะตรงนู้นเนี่ยพ่อต้องไปดูตรงนู้นเดินนู้นก่อนเดี๋ยว
โยมมานั่งก่อนนะที่นี่กรวดน้ำก่อนนั่งก่อนเลย
ไปเดินวนไปตรงนู้นนะ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพ
ตรงนี้เดินนี้แล้วก็ ตรงนี้เขาจะมีกระจก
ปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณีโชติระโสยะถา
ค่ะเดินไปนู้นค่ะตรงนู้นค่ะไปเร็ว
สั ปีติโย
ดีๆค่ะดีๆ
วิวัชชันตุสัพพะโลกวินัสสตุมา
เดินดีๆค่ะแดดร้อนมีแกะด้วย
เทภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง
ทางนี้เปล่าพ่อ
วุธาปจายโน
นี้เปล่าที่บอกกระจกร้านกาแฟ
จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังนะเศรษฐีมีเงินทองเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้
อ่ะเดินไป
นาเศรษฐีรวยโชคลาภวาสนายศถาบรรดาศักดิ์นาเศรษฐีจงเป็นที่รักของหมู่เหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจงบังเกิดนี้แก่กายนี้นามนี้ด้วยเถิ
ไม่ได้ไม่ได้เอาหมวกมาลูกอ่ะ อืม
ดสาธุ อ้าวนี่ให้
เห็นป่ะ
หลวงปู่ติดตัวติดกายติดสร้อยห้อยคอไป ใส่กระเป๋าถุงเงินถุงทองไว้นะโชคดี อ่าโยมมาพร้อมกันเลยมันนี่อ่ะ พร้อมกันเลยนะเราจะ
ทางนู้นลูกอ่ะมาทางนี้ค่ะไม่ใช่ทางนี้นี่มา มานี่เร็วอู้มาดูเร็ว ทางนี้ค่ะเดินมาทางนี้ค่ะ อ๋อเดินดีๆค่ะเดินดีๆ ดูรองเท้าหนู
สาธุ
หนูใส่รองเท้านี้เดินไม่ได้ลูก
อิมานิ
อืม
มะยังภันเต สัง
ทางนี้ทางนี้มาถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
จตุปัจจยานานิ
อ่ะเร็วมายืนตรงนู้นเร็วยืน
ภิกขุ
ยืนที่ตรงนู้นเอ้ยลูกไม่ได้ค่ะ
โอโนชยามะ
กลัวอะไรที่ไหน
สาธุโนภันเต
อันนี้ไงพ่อต้องยืนตรงนี้ไง
อนุโมทนาบุญด้วยกัน
ไปตรงไหนคะ
เงินทองของข้าพเจ้า
อยู่ตรงนี้แล้วพอแล้วอืม
ที่หามาได้ จากหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจ ขอนำมาถวาย
ค่ะค่ะค่ะลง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 มา
ด้วยแรงศรัทธาเพื่อ ระหว่างพระใหญ่สองสององค์มีคนมาใช้ประโยชน์ทุกวันเราได้บุญทุกวันไม่ว่าจะหลับหรือจะตื่นอยู่สถานที่ใด
ตกตกเลยลูก จ้า
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรกันนะ
โอเค
ยะถา วาริวหาปุรา
เหงื่อทุกคนถึงรถแล้วนะคะ แล้วแล้วกำลังจะง่วงนอนแล้วค่ะ บอกทุกคนก่อนค่ะ ไข่มุกจะหลับแล้วนะคะง่วงแล้วค่ะ บอกดีทุกทุกคนไข่มุกง่วงนอนแล้วค่ะ ไข่มุกขอนอนก่อนนะคะ เสร็จภารกิจแล้วค่ะ พาไปดูวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อตอนนี้ไข่มุกกำลังจะหลับแล้วนะคะไหวไหมคะ บอกทุกคนก่อนบ๊ายบายทุกคนก่อน บ๊ายบายส่งจูบด้วย อย่าลืมอะไรนะ กดติดตาม ไข่มุกช่องไข่มุกด้วยนะคะ ส่งจุ๊บบ๊ายบายอ๋อ
บ๊ายบาย